เอาเลยครับผมก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Thinkertle เรามาพบกันในเกม Black Clover Mobile กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมเราจะมาสอนเทคนิคในการจัดทีมลงหอคอยชั้นที่ 85 นะครับผมโดยที่ทีมคุณนะครับไม่มีโกสและไลอาไม่มีดาวจะจัดทีมลงยังไงเตรียมไปดูได้เลยครับแต่ก่อนอื่นเลยสเตลล่าโกพัทมีบริการเติมเงินเกม Black Clover Mobile และเกมมือถืออีกมากมายในราคาถูก เติมถูก เติมไว ไว้ใจสเตลล่าโกพัทสามารถสแกน QR Code นี้เพื่อ add ไลน์เพื่อไปใช้บริการได้เลยนะครับผมรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถดูใต้ description ได้เลยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับ มาเรามาดูกันสิว่าถ้าไม่มีโกสนะครับผมเราจะใช้ตัวอะไรในการจัดทีมผ่านด่าน 85 ไปได้บ้างนะครับผมและไลอาผมก็ไม่มีดาวเลยสักดวงนะครับโอเค เราไปดูกันดีกว่าครับว่าเราจะใช้ทีมประมาณไหนครับคุณผู้ชมครับ ทีมที่ผมใช้นะครับจะเป็นทีมนี้นะครับซึ่งเราจะใช้แซลลี่นะครับในการ boost damage ให้กับเจ้าไลอานั่นเองครับดังนั้นทีมที่ผมจัดนี้นะครับจะต้องเล่นสายเวทเป็นส่วนใหญ่ครับดังนั้นของที่ใส่ให้ไลอาส่วนใหญ่จะเป็นของ MATK เน้นๆเลยครับเพราะว่า 2 ตัวนี้ส่วนใหญ่แล้ว boost เป็น MATK หรือว่า damage เวททั้งนั้นเลยนะครับผู้ชมครับเราไปดูของไลอากันดีกว่าครับอันนี้คือตัวทำเกมเลยนะไลอานะครับในส่วนของเจ้าตัวไลอานะครับผมเรามาดูค่า stat เนิ่นๆกันดีกว่าครับ MATK ประมาณ 20,000นะครับและ ATK ประมาณ 15,000นะครับนี่เลยเลขกลมๆเลย 15,000 กับ 20,000นะครับและนะครับไปดูที่ crit rate ครับ crit rate จะอยู่ที่ประมาณ 48 นะครับจุด89 และ crit damage อยู่ที่ประมาณ 80% ครับถ้าคุณผู้ชมทำ crit damage อยู่ได้มากกว่าผมนะครับก็จะมีโอกาสผ่านได้ง่ายกว่าได้ไวกว่าและได้ชัวร์กว่าด้วยครับประมาณ 80% นะครับโอเคครับที่สำคัญเลยครับมาดู level skill ครับ level skill นะครับผมยิ่งไม่มีดาวนะครับ level skill ต้องสูงนะครับของผมนะครับจะอัพ ulti นะครับหรือว่า skill พิเศษเป็นเลเวล5ครับและอัพ skill 2นะครับอัพเป็นเลเวล2จะอัพเป็นเลเวล3เลเวล4ก็ได้ถ้าคุณใช้ไลอาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าคุณไม่ได้ใช้ไลอาบ่อยหรือว่าเพิ่งปั้นเหมือนผมนะครับก็จะอัพเป็นเลเวล2ก็ได้เพราะว่าส่วนตัว skill เลเวล2น่าจะได้ใช้แค่2ทีครับมันจะได้ช่วยเพิ่ม damage อีก 16% ด้วยนะครับ damage รวม 16% นั่นเองครับและนะครับมาดูที่การ์ด skill ครับการ์ด skill นะครับจะใช้ตามผมเลยก็ได้ครับเป็นหนังสือโบราณลึกลับครับซึ่งผมคิดว่าไอ้การ์ด skill นี้ทุกคนมีกันหมดครับมันเป็นการ์ด skill SR นั่นเองครับจับอัพดาวมันซะนะครับให้เป็น 5 ดาวแล้วก็เอามาใช้ครับมันจะเพิ่มความเสียหายที่ทำได้นะครับบวก 12% ครับใส่ตามผมไปเลยก็ได้ครับโอเคครับผมเราไปดูที่เซตอุปกรณ์ครับเซตอุปกรณ์ที่จำเป็นนะครับคุณผู้ชมครับที่จำเป็นจริงๆเลยนะครับมี 2 เซตนี้ครับจะเป็นเซตนะครับโจมตีพร้อม buff นะครับเพิ่มความเสียหาย critical 10%เมื่อใช้ skill พิเศษนะครับนี่เซตที่ damage เล็กนั่นเองครับและอีกเซตหนึ่งที่จำเป็นต้องใส่นะครับนั่นก็คือเซตดาบดาวแดงครับจะเพิ่มพลังโจมตี อย่างละ 7%นะครับผมไม่ว่าจะเป็นกายภาพและเวทมนต์นะครับอันนี้ต้องใส่ไปนะครับเน้นเป็น2เซตนี้นะครับ2เซตนี้เท่านั้นนะครับผมต่อไปนะครับเป็นพรสวรรค์ของเจ้าไลอานะครับเราจะเน้นเป็น2ชิ้นนี้ครับผมลองให้หมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นความเสียหายไม่ว่าจะเป็นเพิ่มพลังโจมตีเวทผมลองให้หมดแล้วนะครับใส่เซตนี้จะ work สุดครับจะเป็นความเสียหาย critical นะครับหรือว่าเพิ่ม critical damage 10%และเมื่อตีบอสนะครับผมจะเพิ่มความเสียหายที่ทำ 10%นั่นเองครับ2ชิ้นนี้ต้องอัพนะครับอัพ2ชิ้นนี้นะครับและอย่าลืมอัพสีเขียวนะครับเพิ่มความแม่นยำและเจาะเกราะไปด้วยครับจะทำให้มีโอกาสนะครับชนะได้สูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมโอเคครับตัวต่อไปนะครับจะเป็นชาลอตนะครับซึ่งเป็นตัว key เหมือนกันเลยนะครับไลอาก็ key แล้วแต่ชาลอตก็ key เหมือนกันครับตัวนี้ก็ห้ามขาดเหมือนกันเลยครับผู้ชมครับสำหรับเจ้าตัวชาลอตนะครับจำเป็นจะต้องอัพ rank ขึ้นเป็น rank LR ครับอย่างนั้นการที่คุณจะ rank LR ได้นั้นขั้นต่ำคุณต้องเลเวล80นะครับดังนั้นชาลอตจะต้องเลเวล80และ rank LR ครับเพื่ออะไรครับเพื่อเราจะได้ skill ติดตัวของชาลอตนั่นเองครับซึ่งชาลอตนะครับเมื่อมี skill ติดตัวนะครับผมศัตรูที่ได้รับผลของตีตาครับตีตาคือ skill 2ครับตีไม่โอกาสติดตีตานั่นเองครับจะทำให้มีผล debuff ลดพลังป้องกันอีก 20% นะครับตีตามันลดอยู่แล้ว 50% นะครับแต่ผมใส่เป็นหน้า skill ประจำตัวครับมันก็เลยลดเป็น 60 ครับแต่ว่าปกติมันจะลด 50 นะครับปกติมันลด 50 ถ้าติดตีตานะครับมันจะลดอีก 20 รวมเป็น 70 ครับแต่ว่าอันนี้จำเป็นมากๆเลยครับถ้าไลอาคุณดัน damage แล้วได้ประมาณผมจริงๆอันนี้จำเป็นมากๆเลยครับการ์ดนะครับหน้าการ์ด skill ของชาลอตจำเป็นต้องมีจริงๆครับถ้าคุณดัน damage ของไลอาไม่ได้แล้วนะครับ damage พอๆกับผมนะครับจำเป็นต้องมีการ์ด skill ประจำตัวจริงๆครับเพราะอะไรครับความสามารถพิเศษของการ์ดประจำตัวนะครับของเจ้าชาลอตจะทำให้ลดพลังป้องกันเพิ่มขึ้นครับอีก 10% นะครับจาก 50 เป็น 60 ครับและยังไม่พอนะครับผู้ชมครับหน้า skill มันนะครับผมนะฮะ passive นะครับจะมีโอกาส 35% นะครับจะให้ผล debuff ลดต้านทาน critical 10% อีกต่างหากดังนั้นถ้าเรา skill 2ดงหนามไปนะครับติดตีตาด้วยแล้วก็ติดลดต้านทาน critical ด้วยนะครับจะทำให้ไลอาของเราเนี่ยตีติดคีบ่อยขึ้นครับดังนั้นใส่หน้า skill มาจะดีมากเลยครับหน้า skill ถ้าไม่มีจริงๆนะครับคุณได้เอาเศษชิ้นส่วนไปซื้อกล่องเลือก SSR ของเดือนนี้มาหรือยังถ้ายังก็พิจารณาเลือกการ์ดใบนี้ก็ได้ครับเพราะว่า เจ้าการ์ดใบนี้ใส่ให้ชาลอตได้ใช้ยาวๆแน่นอนครับกับบงกับบอสได้ใช้แน่นอนฮะจะได้ตีบอสแรงขึ้นด้วยนะครับคุณผู้ชมครับก็ไปพิจารณากันอีกทีนะครับว่า ID คุณคุ้มหรือเปล่าเนาะถ้าคุ้มก็เลือกมาเลยครับส่วนผมเลือกมาเลยครับเอามาตีไอ้เจ้าฮีทโดยเฉพาะเลยจำเป็นต้องมีหน้าการ์ด skill ครับจะทำให้คุณผ่านได้ง่ายขึ้นครับจะทำให้ไลอาตีมันได้แรงขึ้นนั่นเองครับและ skill นะครับตีตานะครับเลเวล skill คุณจะอัพเป็นเลเวล2เหมือนผมก็ได้หรือว่าจะอัพเป็นเลเวล4ก็ได้ครับเนื่องจากว่าเลเวล2นะครับจะเพิ่มอัตราการติดตีตา 25% ครับจากอัตราติดมันประมาณ 50% นะครับก็เพิ่มอีก 25 เป็น 75 ครับแต่ว่าถ้าใครอยากให้ติด 100% ก็อัพเป็นเลเวล4ก็ได้ครับผมมาอัพเลเวล2ก็อาจจะต้องตีหลายตาหน่อยบางทีอาจจะไม่ติดตีตาครับคุณผู้ชมต้องตีจนกว่าจะติดตีตานั่นแหละถึงจะตีได้แรงนั่นเองครับ โอเค ก็อยู่ที่คุณผู้ชมเลยครับว่าทรัพยากรคุณเหลือไหมถ้าเหลือก็อัพเป็นขั้น 4 เลยก็ได้ครับ เพราะว่าคุณจะได้ไปตีบอสได้ 100%เหมือนกันครับ ติด100นะครับ โอเคไม่มีอะไรมากครับสำหรับ skill นะครับก็ประมาณนี้เนาะอัพ skill 2 ไปนะครับเพื่อเพิ่มอัตราแล้วก็อย่าลืมใส่หน้า skill ด้วยนะครับพรสวรรค์ก็ไม่ต้องไปใส่อะไรครับพรสวรรค์โล่งเลยนะครับตัวต่อไปเป็นแซลลี่ครับแซลลี่ก็ไม่ต้องสนอะไรทั้งนั้นครับอุปกรณ์ก็ไม่ต้องใส่เป็นเซตก็ได้ครับซึ่งผมมาใส่มั่วแล้วมันติดเซตเจาะเกราะพอดีครับพูดถึงอุปกรณ์ของเจ้าแซลลี่ไม่ต้องใส่เป็นเซตก็ได้เช่นกันครับเป็นอย่างเดียวเลยนี่คือหน้าการ์ด skill ของตัวมันเองครับถ้ามีก็ใส่ไปเลยครับเพราะว่าเมื่อมันฉีดยาหรือว่าใช้ skill 2จะเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด 10%นะครับให้กับเจ้าไลอานั่นเองครับแล้วก็เลเวล skill ไม่ต้องอัพก็ได้ครับต่อไปครับตัวสุดท้ายครับเป็นเจ้าตัววอลทอสครับที่เน้นๆเลยนะครับเป็นเซตอุปกรณ์นะครับเซตความเร็วครับคุณจะเอาระดับ UR มาใส่ผสมกับ LR ก็ได้ครับขอให้มันเป็นเซต speed นะครับ4ชิ้นก็พอครับและอีกหนึ่งอย่างที่จำเป็นนะครับสำหรับวอลทอสนะครับจำเป็นต้องใส่หน้าการ์ด skill ของตัวมันเองครับเพราะว่าเมื่อใส่หน้าการ์ด skill ของตัวมันเองนะครับเมื่อใช้ skill 2นะครับจะเพิ่มนะครับความแม่นยำนะครับให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดอีกต่างหากนะครับจะทำให้เจ้าไลอานะครับได้ buff เพิ่มอีกหนึ่ง buff นะครับจะได้สร้างความเสียหายได้เพิ่มอีกนะครับผมโอเคครับผู้ชมครับเราจะไปลองทีมที่ไม่ใช้ Ghost กันนะครับว่าจะผ่านกันหรือเปล่านะครับโดยไลอาผมก็ไม่มีดาวเช่นกันนะครับไปดูกันบอสของชั้นนี้นะครับจะทำการโจมตีเรานะครับทุกๆ6 turn นะครับเปิดมานะครับผมมันก็จะได้ skill รอนะครับดังนั้นเราจะเปิดด้วย skill ulti ของวอลทอสครับและตามด้วยนะครับ skill 2ของเจ้าชาร์ลอตนะครับและลุ้นให้มันติดตีตานั่นเองครับถ้าใครอัพ skill 4มันก็จะติด 100% นั่นเองครับถ้าไม่ติดตีตาให้รีนะครับส่วนถ้าติดตีตาแล้วก็แซลลี่นะครับ boost ให้กับไลอานะครับ skill 2และทีนี้ครับเรามาลุ้นไลอากันดีกว่าว่าจะฟัน ulti ครบทุกดอกหรือเปล่าโอเคถ้าคีครบทุกดอกนะครับมันก็จะแรงมากๆเลยนะครับถ้าใส่ stat ตามผมมันจะได้ประมาณ 400,000 กว่าๆครับทีนี้เราจะให้วอลทอสยิงปกติครับแล้วก็ไลอานะครับจะฟันเป็น skill 2ไปครับปาดไปโอเคแล้วทีนี้นะครับเราจะใช้ skill 1นะครับไปเรื่อยๆจนกว่าเจ้าฮีทนะครับมันจะเหลือ2 turn นั่นเองครับโอเค skill 1ไปเรื่อยๆครับแซลลี่ตีไป skill 1ครับและตรงนี้ครับยิงไปครับบอลทอส skill 1ไปนะครับแล้วก็ตามด้วยชาร์ลอตครับชาร์ลอตก็ skill 1ตีไปก่อนครับเพราะว่าตอนนี้บอสมันยังเหลือ3 turn ครับและตอนนี้3 turn อยู่ครับแซลลี่ตีธรรมดาไปก่อนครับ จังหวะนี้ไลอาครับก็ปาดธรรมดาไปก่อนครับผมตอนนี้ยังไงบอสเหลือ3 turn อยู่ จังหวะนี้ ulti ไม่มาครับก็ยิง skill 1ไปก่อนนะครับสำหรับเจ้าตัววอลทอสนะครับโอเคเหลือ2 turn เลยครับเราจะเริ่มใช้ skill 2ครับต้องให้ติดตีตาด้วยถ้าติดลดอัตรา critical ด้วยจะยิ่งดีครับและจังหวะนี้ครับแซลลี่ต้องเปิด ulti แล้วครับต้องเริ่มยัดทุกอย่างที่มีนะครับเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดนะครับจังหวะนี้ไลอาตามด้วย skill 2ปาดไปก่อนหนึ่งทีนะครับเดี๋ยวรอบหน้าจะใช้ ulti แล้วนะครับไลอาโอเควอลทอส ulti มาให้รีบใช้ ulti เลยครับกด ulti ไปเลยครับผมเพิ่มความคล่องตัวเพื่อรัด turn นะครับผมรัด turn ให้แบบว่า buff ให้ครบทุกตัวก่อนที่ บอสมันจะโจมตีนั่นเองครับฉีดยานะครับฉีดยาให้ไลอาต่อและจังหวะนี้ครับเพิ่มความแม่นยำครับ ให้กับเจ้าไลอาและเพิ่มพลังโจมตีจังหวะนี้ต้องให้ชาร์ลอตนะครับใช้ skill ประสานเพื่อ ติด skill หมดสภาพจะทำให้โดนแรงขึ้น 70% และจังหวะนี้ลุ้นนะครับลุ้นไลอาปาดติดขี้2ดอกปึ๊บ ไปหวานครับโอเคครับผมสำหรับทีมไหนหรือดีไหนนะครับที่ไม่มีโกชเหมือนกับทีมผมนะครับก็สามารถนำทีมนี้ไปลองใช้กันได้ดูนะครับก็ใครที่ชอบใช้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับมันจะได้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆนั่นเองครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผ